สวัสดีครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับ มาพบกับลุงพลคนเวียงจันทร์นะครับ ไม่ได้พบกันตั้งนานแล้ว วันนี้พอดีเขาปล่อยน้ำสาธารณะมานะครับ ก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดู วันนี้เด็กๆ ก็เล่นกันสนุกเลยนะครับ ตอนนี้ที่ฝั่งโขงนะครับ ริมฝั่งโขงที่ฝั่งลาวนะครับ อันนี้เด็กๆ ก็เล่นน้ำกันนะครับ เล่นน้ำกันสนุกสนานเนี่ย <coughs> เดี๋ยวเราก็ว่าจะมาเล่นอยู่ครับ นั่งคอยทีมงานอยู่นะครับ ทีมงานมาเล่น วันนี้เปะปล่อยน้ำมาเยอะนะครับ เพราะว่าเพิ่งเริ่มปล่อยมา แต่ถ้าเป็นกลางคืนนี่ยิ่งเยอะมาก เขาก็จะปล่อยมานะครับ หลังจากปล่อยมาตัวเนี้ยเราก็จะมีคลองเล็กๆ นะครับ ในการปล่อยเข้านานะครับ นาก็จะอยู่ด้านขวาเนี่ยลงไปประมาณ 100 ถึง 200 เมตรนะครับ ก็จะปล่อยน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำลงไปตามๆ กันนะครับ อันนี้มันก็นี่ครับ ล้นขึ้นมาด้วย เด็กๆ ก็อาบน้ำนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ เด็กๆ ไม่ได้ไปโรงเรียน ก็จะพากันมาอาบน้ำคลองนะครับ ปล่อยน้ำคลองมาในการทำ ตอนนี้เห็นสังกะสีนี่ไหมครับ มันจะเป็นที่ <coughs> เขาปล่อยลงไปนะครับ น้ำ แต่มันน่าจะเยอะนะครับ เขาก็เลยตันไว้นะครับ เขาก็เลยตันไว้นิดนึง หรือว่าไม่ให้มันไหลแรงประมาณนี้อะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ ทุกปีนะครับ ชาวบ้านจะพากันมาอนามัยคลองนะครับ ว่าถ้าน้ำจะปล่อยมา จะไม่ให้มีอะไรมาตันคลอง ชาวบ้านก็จะออกแรงงานนะครับ ในการอนามัยตามด้านข้างของคลองนะครับ ถ้าใครติดตามลุงพลคนเวียงจันทร์ก็จะเห็นตอนที่ลุงพลขับรถเป็นประจำ ทางนี้จะแบบ โอ้โห หญ้าขูดรถเต็มที่เลยครับ แต่ทีนี้ยามนี้คือยามที่จะปล่อยน้ำเข้านา เขาก็เลยว่าจัดการมันครับ น้ำเย็นมากนะครับ น้ำก็จะดูดมาจากน้ำโขงนะครับ ดูดมาจากน้ำโขงขึ้นมาปล่อยมาตามเขตคลองชนบทนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นคลองของเมืองหาดทรายฟองนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะมีเด็กๆ มาอาบน้ำนะครับ แล้วก็บางทีก็มีผู้ใหญ่บ้าง พวกเราก็อาบเหมือนกันนะครับ พวกเราเป็นผู้ใหญ่ พวกเราก็เคยมาอาบเหมือนกัน ตอนนี้ยังไม่สะดวกมาอาบ ต้องคอยทีมงานมาเยอะๆ นะครับ อาบ แต่ว่าตอนนี้สุดยอดครับ น้ำมันเต็มคลองเลย ตอนที่เราเคยอาบเมื่อปีที่แล้วให้ดู น้ำมันไม่เต็มคลองนะครับ น้ำมันเริ่มลดลงแล้ว อันนี้เขาปล่อยมาใหม่ น้ำก็เลยเต็มคลอง ยอดมากครับ เด็กๆ เล่นกันสนุกสนานเลยครับ เด็กๆ เล่นกันสนุกสนานมากครับ เราก็ออกหน่วยงานนะครับ ในการตัดหญ้านะครับ ข้างทาง เรียกอนามัยช่วยกันนะครับ โอเคนะครับ ถ่ายให้ดูแค่นี้ ไว้พบกันในคลิปหน้าครับ จะมีอะไรมานำเสนอ คลิปนี้สวัสดีครับ